สวัสดีครับมาพบกับแม็กไทม์หน้าบิ๊กซีระยองนะครับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับ Fortuner นะครับตัวใหม่ปี 15 บวกนะครับใส่จานขยายนะครับปั๊มเดิมตรงรุ่นนะครับยี่ห้อ Runstop นะครับลาย FSC นะครับสวยงามมากเลยครับด้านหลังนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกให้สั้นลงระบายความร้อนได้ไวขึ้นนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวรถเองแล้วก็คนขับเองนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าจานแล้วนะครับผมจาน Runstop ตัวนี้นะครับขนาด 365 นะครับใหญ่มโหฬารเลยนะครับรองรับสำหรับล้อ 18 ขึ้นไปจนถึงล้อ 20 เลยนะครับ สามารถใส่ได้นะครับ เป็นลาย FSC นะครับ เป็นลายรุ่นใหม่นะครับ หรืออีกเรื่อง nickname ของมันก็คือลายก้างปลานั่นเองนะครับ มีการเจาะรูนะครับ แล้วก็เซาะร่องนะครับ การเจาะรูนะครับจะช่วยเรื่องของการระบายความร้อนให้ไวขึ้นนะครับ สามารถให้อากาศไหลเวียนผ่านได้ทั้งจานนะครับ เพื่อระบายความร้อนได้ไว เพราะฉะนั้นก็จะลดการเฟดของเบรกได้นั่นเองนะครับ แล้วส่วนตัวร่องตรงนี้นะครับ ใช้ในการเซาะร่องนะครับ เซาะร่องไม่ให้ขี้เบรกหรือมันคงค้างอยู่ในตัวหน้าสัมผัสของตัวผ้าเบรกนะครับ เพื่อที่จะให้การเบรกอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับจานขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าของเดิมนะครับ เพื่อเพิ่มหลักการการเบรกได้อยู่มากขึ้นนะครับ เพราะว่าระยะรัศมีของจานมันมากขึ้นนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นของ Runstop มีรับประกันให้ 1 ปีนะครับแต่ของเรานะครับโปรโมชั่นวันนี้นะครับ ใส่จานขยายเหล่านี้เราฟรีผ้าเบรกให้เลยนะครับ ครบเลยนะครับ ไม่ต้องมีจ่ายเพิ่มเลยนะครับ สวยงามมากเลยสำหรับตัวนี้นะครับ